สวัสดีครับผมแสบซ่านะครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลครับผม ไปครับ ครับผม เจอรูไว้นะครับอยู่ใต้น้ำเลยครับผมนี่ครับ เราจะแย่ทิ้งไว้ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับผม เดี๋ยวผมหาไล่ เกี่ยวทิ้งไว้ก่อนดีกว่าครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้ปลาไหลกี่ตัวครับผมวันนี้ เกี่ยวเสร็จแล้วครับผมเกี่ยวไว้9รูครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม ได้เวลาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูลุ้นกันครับ อันแรกที่เกี่ยวไว้ครับผม ยังไม่กินเลยครับ สงสัยแดดจะร้อนครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อไปดีกว่าครับ อันนี้มีรอยกินครับผม กินครับอันนี้ แต่ตัวจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ โอ้ตัวสวยๆนะครับ ครับ สวยครับผม ตัวแรกครับ มันหมานครับผม นี่ก็เหมือนกินครับผม แต่เชือกไม่ตึงครับ เหมือนกินแต่ไม่กินครับ ดูอีกอันครับใกล้ๆกันครับ อันนี้ก็เหมือนดึงเชือกเข้าไปครับ กินครับกินเหยื่อหมดครับผม อันนี้ก็กินครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้อยู่ครับผม อยู่ครับ อยู่ครับผม ตัวสวยครับผม โอ้ยเสียบหมานครับผม สองแล้วครับสองแต้มแล้วหมานครับ หมานแล้วครับสองแต้มแล้วครับผม กินครับ ดึงขวดเข้าไปในรูเลยครับ จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ อ๋ออยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ อุ๊ย ดึงแรงครับอุ๊ยตัวใหญ่ครับผม โอ้หมานครับผม สามแล้วครับ กินครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้อยู่ครับผม อยู่ครับ โอ้โอ้ โอ้ดึงแรงครับผม โอ้ ดึงแรงครับ เดี๋ยวผมต้องขอดึงก่อนดีกว่าครับผม ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ โหติดปลายปากเลยครับหมิ่นเลยครับนี่ เกือบไม่ได้แล้วครับผม เกือบอดครับ หมานๆครับ สรุปครับผม รอบแรกครับ 4ตัวครับหมานๆครับ ตัวใหญ่ๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อไปครับผม ครับผมรอบสองครับ เห็นกินแล้วครับผม ครับเชือกตึงเลยครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับผม นิ่งๆครับ ขอดึงก่อนนะครับ รูเมื่อกี้ไม่ได้ตัวครับผม รูนี้ก็เหมือนมีรอยกินครับ นี่ก็ไม่ได้ครับผม ฟาวครับ2รูเลยครับ รูนี้ก็กินครับผม แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า น่าจะอยู่ครับรูนี้ โหอยู่ครับ ตัวเล็กครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ก็หมานครับผม มันหมานครับ สรุปครับผม รอบ2ครับฟาวไป2ครับติดตัวเล็กมาตัวครับผม มาเกี่ยวเสริมไว้ใหม่ครับเกี่ยวไว้5อันครับ กินแล้วครับเนี่ยอันนึงครับผม เดี๋ยวเราลองมาดึงครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า น่าจะได้ครับผม ดิ้นอยู่ฝั่งนี้ออกนอกรูเลยครับ ได้ครับผม ตัวครับ สวยๆเหมือนกันครับตัวนี้ ขอขึ้นก่อนครับผม ครับผม ผมมาดักทิ้งไว้ขอบสระ3อันครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะกินหรือเปล่าครับผม เหมือนจะกินครับผม สายตึงๆครับ โอ้ ไม่มีดึงสู้ครับแต่ติดอะไรไม่รู้ข้างล่าง ขอดึงก่อนนะครับผม สรุปครับผม กิน2รูเลยครับ แต่ไม่ได้ตัวครับ ผิดพลาดครับ ครับอีรูที่ยังไม่ได้นะครับขอบสระครับมาซ้ำครับผม กินไปแล้วครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ไม่มีดึงสู้เลยครับ สงสัยจะไม่ได้ตัวอีกแล้วครับ ผม รอบ3นะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับรอบ3รอยกินครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหม อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับ โอ้ได้ครับผมรอบนี้ อุ้ยหลุดครับ ติดมินครับผม ดิ้นหลุดครับ พลาดครับ อดครับผม นี่ก็กินครับเหยื่อหมดอีกแล้วครับผม เสียดายครับปล่อยไปตัวครับผม ติดมิน เหมือนจะกินครับผม เชือก อันนี้กินครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไม่ได้ครับผม เหยื่อหมดครับ อดอีกแล้วครับ สรุปครับผม รอบสอง ติด2ตัวครับ รอบสามปล่อยปลาไหลครับผม รอบสามไม่ติดสักตัวเลยครับ แถมปล่อยไปอีกตัวอีกครับผม รวมแล้วสรุปวันนี้6ตัวครับเอากลับบ้านไปแล้ว4ตัวครับ รอบนี้อีก2ตัว ถือว่าหมานครับผม หมานครับผมวันนี้6ตัวครับ เอากลับบ้านไป4ตัวแล้วครับผม นี่อีก2ตัวครับทั้งหมด6ตัวครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ